สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ก็จริงๆเมื่อเราขับรถนะคะหรือเดินไปตามถนนเนี่ยก็จะเห็นว่าฟุตบาทเนี่ยณขณะนี้จริงๆมันเราก็ยังเห็นนะคะหาบเร่แผงลอยเนี่ยกันเยอะวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเอ๊ะณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของหาบเร่แผงลอยเนี่ยในประเทศไทยโดยเฉพาะในเมืองเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็มีการจัดการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยนะคะพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้รับผลกระทบอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วิชยาโกมินทร์ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นนักวิจัยอยู่ที่สถาบันวิจัยสังคมของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เมื่อพูดถึงหาบเร่แผงลอยณปัจจุบันโดยเฉพาะในกรุงเทพของเรา ก็ยังเห็นได้ พอสมควรทีเดียวเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็พอสมควรค่ะ แต่ว่าจริงๆลดลดน้อยลงมากค่ะ เพราะว่าเมื่อปี ตั้งแต่รัฐบาลท่านประยุทธ์นะคะเข้ามาก็จะมี
ค่ะ
นโยบายที่เรียกว่าการจัดระเบียบสังคมอะค่ะซึ่งรวมเอาการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยเนี่ยเข้าไปด้วย
อืม
ก็ทำให้ ตัวเลขจริงๆ ตัวเลขกลมๆนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย หาบเร่แผงลอยเนี่ยลดลงเกือบเจ็ดร้อยจุดเนี่ยนะคะ เหลือ
อ๋อ
ลดลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะอย่างปีล่าสุดเนี่ยเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุด
อ่า
ก็คือปีที่แล้วนะคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบในกรุงเทพหรือทั้งประเทศไทยคะ
ไม่ไม่ค่ะ เฉพาะในกรุงเทพมหานครค่ะก็
ในกรุงเทพนะคะอืมค่ะ
ปีที่มีการเขาเรียกว่าอะไรจัดการระเบียบจัดระเบียบเนี่ยมากที่สุดก็คือปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นก็ก็เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ก็จุฬาลงกรณ์เองก็ได้ได้รับ ต้อนรับพวกพี่ๆนะคะ พวกพี่ๆหาบเร่แผงลอยเนี่ยเข้ามาเข้ามาพูดคุยทาง ที่สถาบันของเรานะคะ แล้วก็ ฝั่งทาง ทางด้านสังคมนะคะก็จัดมีเวิร์กช็อปติดต่อกันหลายครั้งนะคะในการที่จะพูดคุยกันกับตัวผู้ค้าหาบเร่แผงลอยแล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะเราเหมือนเป็นตัวกลางในการที่จะสื่อสารกันอะไรประมาณนี้ค่ะเราถึงความ
อืม อืม
ความจำเป็นความทั้งสองฝ่ายอะค่ะ
อืม
ก็ทุกคนก็มาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องหาบเร่แผงลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็
อืม
นั่นแหละค่ะก็ ทุกท่านก็ต้องปฏิบัติงานของตัวเองอะนะคะในปีในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ก่อนที่จะเป็น สองร้อยห้าสิบเก้า นะคะอาจารย์มีผู้ค้าเนี่ยเกือบ สองหมื่น คนเลยนะคะ แล้วก็ในปีเดียวกันเนี่ยในปีถัดมาที่เขาเริ่มปฏิบัติการจริงๆก็คือปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย ผู้ค้าลดลง หนึ่งหมื่น ค่ะอาจารย์
อืม
เหลือหมื่นเดียวค่ะเพราะว่าหายไป
ค่ะ
ลดลงจนจาก เกือบเจ็ดร้อยจุดเนี่ยเหลือสองร้อยสี่สิบสามจุดในปีห้าสิบเก้าค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ
แล้วก็ในปีล่าสุดเนี่ยก็คือปีหกสามเนี่ยตัวเลขเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดค่ะอาจารย์มีผู้ค้าเหลือไม่ถึงหมื่นแล้วค่ะ
ค่ะ
แปดพันห้าร้อย คนค่ะอาจารย์
ค่ะ
นั่นคือสถานการณ์
คราวนี้เนี่ยเอ่อจริงๆเพราะว่าถ้าเราไปก็ก็ก็ดูดีอะนะคะแต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งคือพี่ที่ที่ทำเกี่ยวกับหาบเร่แผงลอยเนี่ย
อ๋อค่ะ
คือพอเราไม่ให้เขาหาบเร่แผงลอยแล้วแล้วเขาไปทำอะไรคะอาจารย์คะจากการสำรวจของอาจารย์เนี่ยค่ะ
ค่ะก็ จริงๆแล้วเนี่ยหาบเร่แผงลอยหายไปเยอะมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่อยู่ตรง
มัน
สยามของเรา
ค่ะด้วยค่ะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะก็เข้าไปไหนนะคะก็คือทางกทมเองเนี่ยก็พยายามทำโครงการที่แบบว่าเยียวยานะคะ
ก็อ่าใช่ ค่ะ อืม
อย่างเช่นโครงการตลาดประชารัฐจัดตลาดตรงนั้นตรงนี้ให้โดยเฉพาะในชานเมืองอะนะคะผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ได้รับผลกระทบก็สามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็ไปค้าขายที่ตลาดแห่งนั้นได้ค่ะอาจารย์
อืม อืม
อย่างเช่นในแถวนี้ก็จะเป็นใต้ ทางด่วนใกล้ๆเรานี่นะคะใต้รถไฟฟ้าแถวแถวโลตัสอะไรเงี้ยนะคะอาจารย์แต่จริงๆแล้ว
อ่าค่ะ อืม
ตลาดเหล่านั้นเนี่ยก็มีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวค่ะอาจารย์อย่างรุ่น กลุ่มแรกๆที่ ที่ย้ายไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มตลาดที่คลองหลอดคลองถมสะพานพุทธอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะย้ายไปอยู่ที่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรตลาดตลาดนัดสายใต้ค่ะอาจารย์อันนี้
อืม
วิชยาเองก็ได้ไปติดตามนะคะอาจารย์ในปีห้าเก้าได้ไปดูก็พวกพี่ๆเขาก็บอกว่า
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงในการค้าขายค่ะอาจารย์เพราะว่าเขาเคยขายให้กับคนในเมืองนะคะ
อืม อืม อืม
อย่างเช่นคลองถมก็จะเป็นแบบพวกคุณลุงผู้สูงอายุใช่ไหมคะเขาจะไปหาอะหลงอะไรอะไรเงี้ยค่ะส่วนสะพานพุทธก็จะเป็นน้องๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยค่ะในการที่จะไปหาเสื้อไปดูศิลปะอะไรต่างๆก็จะมาจากทั่วทั้งทั้งเมืองทั้งประเทศเลยนะคะอาจารย์พอถึงวันนี้เขาก็จะมากันอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้น
อ่าใช่ค่ะ อืม อืม
สัญลักษณ์มันก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนั้นพอย้ายไปอยู่ที่เดียวกันเนี่ยก็จะลูกค้าก็จะเป็นคนละกลุ่มละ
อืม ค่ะ
เพราะว่าแถวสายใต้ใหม่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนโรงงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นชานเมืองเพราะฉะนั้นก็
อา
ลูกค้าเดิมๆก็ไปไม่ถึง
ค่ะ
คนก็ผู้ค้านะคะก็ อยู่ได้บ้างไม่อยู่ได้บ้างแต่ปัจจุบันเขาก็กทมก็บอกว่าเฮ้ยก็เจริญดีนะสำหรับ
อืม
ตลาดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ผ่านมานานนะคะอาจารย์ตั้งแต่ปีห้าเก้าก็
อืม
ผู้ค้าเดิมที่ถูกย้ายไปก็ก็เหลือน้อยแต่คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆก็คือคนขายอาหารนะคะอาจารย์ที่ยังอยู่ได้แต่ว่าคนอื่นๆก็อยู่ยากค่ะสำหรับการขายอันอื่นๆ
อาค่ะ อืม
อันนั้นก็คือแบบสถานการณ์คล้ายๆกันค่ะ
อืม ค่ะ
ผู้ค้าของเราก็พยายามที่จะหาตลาดนั้นตลาดนี้อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์เปลี่ยนสินค้า
อืม
เอ่อแล้วก็ ก็จะมีนักธุรกิจที่อยากจะทำตลาดขึ้นมาเนี่ยเยอะนะคะในการที่จะอยากจะรองรับอะไรเงี้ยค่ะแต่พอผู้ค้าเราไป
อืม
ทดลองดูเนี่ยมีทั้งค่าเซ้งที่แบบเข้าไปเซ้งใหม่ๆใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
ค่าตกแต่งร้านแล้วก็ค่าเช่ารายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาค่ะ
แล้วทีนี้ลูกค้าก็ยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เพราะว่ามันเป็นทุกอย่างมันใหม่หมดตลาดเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างลำบากค่ะอาจารย์ในหลายปีที่ผ่านมา
อืม ใช่ค่ะ แต่ว่าพอช่วงโควิดอาจารย์ทุกอย่างมันก็ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าคะเปิ้ลกำลังคิดว่าเอ๊ะจริงๆอย่างการที่ว่าเราเคยมีหาบเร่แผงลอยซึ่งณณปัจจุบันพี่ๆเขาอาจจะไม่ต้องการก็ได้เขานู่นค่ะไปขายของออนไลน์เลยมันน่าจะ work กว่าหรือเปล่าคะมันมีไหมคะอาจารย์คะ
ก็มีนะคะแต่เอาจริงๆน้อยค่ะอาจารย์เพราะว่า
อืม
ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยเนี่ย เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยสถาบันวิจัยสังคมเนี่ยสำรวจนะคะผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่
ค่ะ อืม
กลุ่มที่ทำมาค้าขายที่เป็นตั้งแต่ปีนู้นนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าเขาเป็นสถานการณ์เป็นยังไงเนาะ แล้วก็พอเจอโควิดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เพราะว่าส่วนใหญ่อะอายุเฉลี่ยค่ะอาจารย์ สี่อ่าเกือบห้าสิบอะค่ะ
อืม
คือสูงอายุมากแล้วอะค่ะอาจารย์ก็คือ
ห้าสิบสูงเหรอคะอาจารย์คะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็สูงนะคะถ้าเทียบกับแบบว่าเออ
อ่าสูง ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ
ค่ะเพราะว่าการประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอยเนี่ยเป็นอาชีพที่ ต้องอยู่ข้างถนนใช่ไหมคะอาจารย์ต้องเจอมลภาวะต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่างกายแบบต้องใช้เยอะมากๆนะคะ
ใช่ใช่ อืม อืมค่ะ
งานศึกษาของอาจารย์หลายคนก็พูดนะคะทางด้านสุขภาพ
อืม
ที่มหิดลก็พูดถึงว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีผลเยอะมาก
อืม
อย่างเช่น เอ็ม พี เอ่อ พี เอ็ม ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์ควันควันฝุ่นแล้วก็
อาค่ะ
น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีผลเยอะกับร่างกายเพราะฉะนั้นก็จะก็จะมีโรคอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น ก็อายุขนาดนั้นแล้วเนี่ยการใช้เทคโนโลยีก็ก็ยากค่ะอาจารย์
อืม
แม้กระทั่ง เอ่อเรื่องของการลงทะเบียน ห้าพัน บาทในช่วงแรกของโควิดที่รัฐบาลพยายามช่วยนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเออผมให้คุณหยุดงานหยุดเนาะผู้ค้าขายได้เฉพาะผู้ค้าอาหาร
อืม อืม
แต่ผู้ค้าที่ขายเสื้อผ้ากิฟต์ช็อปอะไรอย่างเงี้ยขายไม่ได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนหยุดหมด พวกเราเป็นคนทำงานกินเงินเดือนไม่มีปัญหาค่ะอาจารย์อยู่บ้าน
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่เป็นแรงงานนอกระบบรวมทั้งผู้ค้าขายเนี่ยก็คือหาเช้ากินค่ำใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ก็ก็ลำบาก แต่ว่ารัฐบาลก็ดีนะคะเขาเยียวยาให้ก็คือ ห้าพัน บาท สาม เดือน แต่ต้องลงทะเบียนผ่าน telephone นะคะอาจารย์ผ่านแอปพลิเคชัน
อา
อันนี้เป็นปัญหามาก
อืม
แต่โชคดีสำหรับผู้ค้าของพวกเราเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่ปี ห้าเก้า ที่เขา เอ่อมีปัญหากับเอ่อเรื่องของการไล่รื้อใช่ไหมคะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานครที่มีการรวมกลุ่มของผู้ค้าหาบเร่กลุ่มใหญ่ค่ะอาจารย์
อืม อื
เป็นลักษณะเครือข่าย
ม
เขามีเครือข่ายที่ใหญ่มาก แล้วก็เครือข่ายเหล่านี้
ค่ะ
ก็ยังคอนเน็กกันมาถึงทุกวันนี้
อืม
แล้วก็อันนี้ค่ะ พวกเพื่อนๆพวกนี้ค่ะก็ช่วยเหลือกันเรื่องการลงทะเบียน เขาลงทะเบียนกันได้ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
แล้วก็เห็นพี่ๆเราว่ายังได้ไปช่วย พวกน้องๆขนาดแบบพวกวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เขาทำไม่เป็นที่ตลาดใหม่ๆอะค่ะ
อาค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ อาจารย์จะให้เขาไปขายออนไลน์อะไรอย่างงี้ค่อนข้างยากค่ะอาจารย์อ่าค่ะ
อืม เพราะมันมันเห็นว่าเอ้ยพอแบบว่าตอนช่วงหยุดโควิดตอนแรกๆเนาะโอ้ทุกคนก็ออนไลน์ใหญ่อะออเดอร์นู้นออเดอร์นี้ออเดอร์นี้อะไรต่างๆก็เลยเห็นว่าเอ้ยอย่างแม้กระทั่งของเราเองของเราเป็นอาจารย์เราก็ต้องปรับสอนไปเป็นออนไลน์คือมันก็เลยคิดว่าน่าจะขายได้เปล่าคะ
อ่าค่ะค่ะ ค่ะค่ะ แต่แต่ก็ ค่ะผู้ค้าก็บอกว่ามันก็ช่วยได้นะแต่ว่าเอ่อ
อืม
ช่วยได้แบบระดับหนึ่งค่ะอาจารย์
อืม
คนที่ทำมาทำมาค้าขายในช่วง ในช่วงหลังนะคะทางออนไลน์อะไรเงี้ยจะเป็นผู้ค้าหน้าใหม่ๆกันเยอะค่ะ
อืม อ่า
เป็นแบบเหมือนทดลองขายนำสินค้าตรงนั้นตรงนี้มาขายอะไรเงี้ยที่เขาไม่มี
อือหือ ค่ะ
ทักษะในการที่จะแบบอยู่ในถนนหรือว่าอยู่ใน พื้นที่ตลาดอะไรเงี้ยค่ะขายอย่างนั้นก็ดีก็ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของของการประกอบอาชีพค่ะอาจารย์
อืม ค่ะอันนี้อาจารย์ค่ะถ้าพอมองอีกในแง่หนึ่งในแง่ของผู้ผู้บริโภคนะคะ
อืม
จริงๆการที่มีหาบเร่แผงลอยเนี่ย มันเป็นการสิ่งที่ดีสำหรับผู้บริโภคใช่ไหมคะอาจารย์ ในแง่ของว่าอายุตัวอย่างอาหารแน่นอน
ค่ะ
อาหารถูกกว่าแน่นอนแต่ว่าพอถ้าเราไม่มีปุ๊บไปขึ้นห้างอาหารคนละอีกราคาหนึ่งเลยหรือแม้กระทั่งการซื้อของใช้อะไรต่างๆถ้าในแง่ของของผู้บริโภคนะคะอาจารย์คิดว่ายังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ โอ้ดีมากเลยค่ะอาจารย์เป็นคำถามที่ดีแล้วก็อยากจะพูดถึงงานศึกษาของนิด้าโพลค่ะอาจารย์ซึ่งปกตินิด้าโพลเขาก็จะ
อ่าค่ะ
สำรวจเรื่องเชิงการเมืองอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็มีงานทางด้านสังคมก็คือหาบเร่แผงลอยเนี่ยสำรวจว่าเออประชาชนคิดยังไงกับหาบเร่แผงลอยนะคะซึ่งทางพวกเราก็ดีใจมากแล้วก็
อืมอืม อืม
เออ งานชิ้นนี้เนี่ย ชี้ให้เห็นว่าคน ผู้อะไรนะผู้บริโภคในกรุงเทพมหานครร้อยละ เก้าสิบสองจุดหนึ่งสอง เคยซื้อหาบเร่แผงลอย
อืม
แล้วก็มีเพียงร้อยละ เจ็ดจุดแปดแปด คิดเอ่อไม่ไม่ได้ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูตรงนี้ค่ะว่าใครที่เป็นคนซื้อนะคะคนใครเป็นคนตอบแบบสอบถามนี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนซื้อใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ค่ะ
ปรากฏว่า มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นคนที่มีรายได้ไม่เกิน สองหมื่น ค่ะอาจารย์ ซึ่งมันหมายถึงคนในกรุงเทพมหานครเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
มีลักษณะเป็นแบบนี้ คือถึงแม้ว่าเราจะมีเงินเดือน แต่เงินเดือนเราอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้เยอะมากมายค่ะอาจารย์
ค่ะ
การที่จะไปทานอาหารในห้าง ในร้านสะดวกซื้อทุกวัน ในราคาที่ ที่ก็ก็ก็ตามสภาพนะคะตามลงต้นทุนที่เขามีเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นอุปสรรคค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกใจที่
อืม
คนกรุงเทพจำนวนถึงเกือบครึ่งเนี่ย
อืม
อยากจะทานอาหารหรือว่าเคยจับจ่ายใช้สอยจากหาบเร่แผงลอยอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นพอสมควรสำหรับ
คนไทยเนาะ <chuckles> ใช่หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
<laughs> ไม่ไม่ทราบคนไทย
<laughs>
แต่คนกรุงเทพมหานครนี่ชัดเจนมากจากจาก
ใช่
นิด้าโพลเนี่ยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
มันเปิ้ลก็เห็นด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าลองดูอะอ๋อโอเปิ้ลแน่นอนเป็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 นหนึ่งใน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ชัวร์
เหรอคะ
เฮ้ยหรืออย่างแบบว่ายกเว้นตอนเอ่อถ้าเกิดเป็น ไม่นับร้านสะดวกซื้อนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดบางทีแบบอุ๊ยร้านเริ่มปิดเปิดแล้วแต่ถ้าหาบเร่แผงลอยยังอยู่เราก็ยังสามารถโอเคไปซื้อของกินได้ไปอะไรได้ตรงนั้นน่ะนะคะมันก็เลยเปิ้ลก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราน่าที่จะ happy เนอะถ้าเกิดมีหาบเร่แผงลอย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อาจารย์ลองนึกดูนะคะว่าคนทำงานเนี่ยทั้งโรงงานทั้ง พนักงานบริษัทก็ตามนะคะมีหลายกลุ่มที่เขามีเวลาไม่เหมือนกันนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นการที่จะไปกินแต่ห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมคะแต่สมัยสมัยเมื่อก่อน
อืม อืม
เอ่อเรายังแบบออกมาจากที่ทำงานหรือว่าเลิกกะนั้นกะนี้เรายังอาจจะหาก๋วยเตี๋ยวอะไรของเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อันนั้นก็คือหน้าที่ของ
อืม
หาบเร่แผงลอยที่ที่ support แรงงานกลุ่มนี้ค่ะอาจารย์
อืมค่ะ
ค่ะ
เจนขามนี่จริงทั่วโลกเนี่ยมีประเทศไหนที่มีหาบเร่แผงลอยอย่างประเทศไทยไหมคะ
เยอะค่ะอาจารย์แม้กระทั่งประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะอาจารย์ค่ะอย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็มีพื้นที่ที่สำหรับแบบหาบเร่แผงลอยหรือว่ารถ
เช่น
truck นะคะ
อ๋อแต่มันอันนั้นคือแบบ
ที่นิยมกันมากเป็น truck
เอ่อที่ที่แต่ว่าเขาเขาทำแบบถูกต้องเนาะใช่ป่ะคะ
ค่ะก็ก็ถือเป็นการจดทะเบียนค่ะอาจารย์เพราะว่าเพราะกฎหมายมันรองรับไงคะอาจารย์
อ่า อืม อืม
<laughs> บ้านเรามันไม่ได้แบบ
มันไม่ได้รองรับใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ค่ะมันก็เลยยังเป็นปัญหาแต่บ้านเราเนี่ยที่ผ่านมาที่ที่เล่าให้ฟังว่าเขายกเลิกจุดผ่อนผันที่ว่านั้นน่ะ
อืม
มันก็เป็นลักษณะของ เรียกว่า อ่ากึ่งถูกต้องนะคะอาจารย์เพราะว่าเขาผ่อนผันให้ทำใช่ไหมคะแต่ว่าเขาจะยึดคืนเมื่อไหร่ก็ได้แค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแบบนั้นแต่ว่าถ้าเป็นในประเทศที่เขาเรียกว่าอะไรซีกโลกใต้เหมือนเรานะคะอาจารย์
อืม ค่ะ ที่แบบเหมือนเราเดะเลยที่แบบไม่ได้อยู่ในกฎหมาย
เออค่ะ เยอะมากค่ะอาจารย์ละตินอเมริกา
อ๋อลาตินอเมริกาเพิ่งปกติเปิ้ลไม่ค่อยได้ไป
ค่ะเยอะมากค่ะอาจารย์แล้วก็
ค่ะ
เออจริงๆประเทศที่พัฒนาอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งแอฟริกาใต้ค่ะอาจารย์
อ๋อวันนั้นเหรอคะ
ค่ะค่ะเขาก็มีเยอะค่ะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของทั้งความเจริญแล้วก็คนที่ยังต้องทำมาหากินแบบพวกเราใช่ไหมคะก็
อืม อืม
ก็มีการจัดการเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าต่อรองต่อสู้กันมาค่อนข้างเยอะละตินอเมริกานี่เยอะมากอาจารย์เพราะว่าคล้ายๆกันกับเรา
อื ม ค่ะ
ค่อนข้างถือว่าเป็นเหมือนวัฒนธรรมอาหารของเขาวัฒนธรรมของการกินอยู่ของเขาเหมือนกันค่ะอืม
อืมค่ะคราวนี้กลับกลับมาดูอ่าอย่างพวกพี่ที่เอ่อกลุ่มที่อยู่ที่หาบเร่แผงลอยเนี่ยค่ะสำหรับอาจารย์อาจารย์คิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยอืมแน่นอน รายด้งรายได้อะไรของเขาก็คงจะแบบว่าขึ้นขึ้นลงลง
ลดลงค่ะ
ใช่ไหมคะโดยเฉพาะช่วงโควิดต่าง
ค่ะ
นี้เนี่ย เอ่ออาจารย์คิดว่าในฐานะประเทศไทยเรามีอย่างเงี้ยเยอะเราควรที่จะมีการจัดการหรือยกระดับยังไงไหมคะถ้าเราอยากที่จะให้พี่เขายังอยู่หรือหรือ จุดประสงค์ผลสุดท้ายคือเราไม่อยากอยู่เลยไม่อยากให้พี่เขาอยู่เลยอันนี้เปิ้ลสงสัยอะค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์
ว่าจริงๆในประเทศประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยคิดยังไงกับตรงนี้คือไม่อยากให้มีเลยหรือมีแต่มีแบบถูกกฎหมายอะค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าใคร เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใครจะมาเป็นหัวหน้าประเทศใช่ไหมคะหรือเปล่าคะ
<laughs> เอ่อ อยู่ที่ว่ามโนทัศน์ของใครค่ะอาจารย์ค่ะมโนทัศน์ของใครว่าอ่าคนที่
อ่าอืม
คนที่อยากจะทำหรือว่าคนที่วางแผนนโยบายอะเป็นใครแล้วเขาก็มีมโนทัศน์เบื้องหลังแบบไหน
อืม อืม
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ในช่วงหลังมาประมาณ สิบยี่สิบ ปีมาเนี้ยเนี่ยทั่วโลกอะค่ะเขามีมโนทัศน์เรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรมใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ซึ่งตัวหาบเร่แผงลอยเนี่ยเป็นเรื่องของอาหารเป็นเรื่องของสินค้าที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอย่างที่อเมริกาที่เขายอมรับเนี่ยก็เพราะว่า
ค่ะ
ยอมรับในส่วนหนึ่งในบางรัฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็เพราะว่า มันมาพร้อมกับวัฒนธรรมอาหารค่ะอาจารย์อย่างเช่นคนอพยพเยอะใช่ไหมคะที่ที่นั่นเขาต้องการอาหารของเขาที่เขาแบบโหยหา
อืม ค่ะ อืม
คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นยังไงจะห้ามห้ามเขา ไม่ให้ทำอ่ะเขาก็คิดถึงเขาก็แอบทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นแนวแนวคิดเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรมนี่ก็เป็นการเปิดให้ประเทศต่างๆเนี่ยยอมรับในเชิงของว่าเฮ้ยจำเป็นต้องมีเนาะเพื่อที่จะให้อย่างน้อยก็
ใช่ใช่ อืม
support ในเชิงของเรื่องอาหาร ที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของแต่ละที่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเขาก็ยังมีเลยค่ะอาจารย์ค่ะนี่เมืองหนึ่งเนาะที่เขาแบบ
อืม
มีหาบเร่เพราะว่ามันเป็นดั้งเดิมของเขามันขายอาหารขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม
ก็จะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สลับกันไปสลับกันมาถ้าถ้าเราอยู่ในยุคที่เอ่อมีผู้นำอยู่ในที่อยากจะเห็นความศิวิไลซ์ขาวสะอาดเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอ่อ modern อะไรประมาณนี้ค่ะตามตามวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะแบบเออถนนที่เรียบฟุตบาทที่
อืม
ที่สะอาดตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ก็ก็เป็นสิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ
แต่ว่านั่นแหละค่ะก็อาจจะต้องแบบมีการต่อรองกันในเชิงของ
อืม
ว่า มโนทัศน์แบบไหนเป็นสิ่งที่ควรจะอยู่ในสังคมเราอะค่ะ
ค่ะ อื
อืมค่ะอาจารย์
มโอเคค่ะแต่แต่ใช่พอพออาจารย์พูดถึงประเด็นนี้แล้วเปิ้ลเปิ้ลเห็นเลยอะนะคะว่า แน่นอนถ้าเกิดอย่างของประเทศที่พัฒนาแล้วที่เขาโปรโมท คือมันต่างกันมากเลยนะถ้าเกิดจะยกเขาเนี่ยไปอยู่ในร้านถ้าอยู่ในร้านเนี่ยหรือแม้เขาก็จะมีร้านของตัวเองเนี่ยโอ้มันมีกฎเกณฑ์กฎอะไรต่างๆค่าใช้จ่ายอะไรมันก็สูงอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ สูงมาก
สูงมากถ้าเอามาแบบเป็นแบบว่าเอออยู่ในรถทรัคอะไรเงี้ย
อืมอืม
ค่าใช้จ่ายมันก็ต่ำต่ำต่ำลง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะอาจารย์
คือเพื่อว่าถ้าเกิดมันมีการผสมผสานเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเนาะไม่ใช่แบบศูนย์เลยเนาะถ้าศูนย์เลยผู้ถึงผู้บริโภคก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ อืมค่ะแต่ว่าในแง่ของสวัสดิการอะไรต่างๆล่ะคะอาจารย์ เราสามารถที่จะยกระดับตรงนี้ได้ไหมณปัจจุบันของประเทศไทยอะค่ะ
จริงๆแล้วประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่มีสวัสดิการด้านสาธารณสุขดีค่ะอาจารย์
อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็นหน้าเป็นตาของของประเทศมากในเรื่องนี้ต้องชมเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของสาธารณสุขเนี่ยสวัสดิการสาธารณสุขเนี่ยก็โอเคเพียงแต่ว่าเอ่อทำยังไงมันถึงจะมีการกระจายได้อย่างใกล้ใกล้ถึง ใกล้ประชาชนมากขึ้นอย่างเช่นกรณีของผู้ค้าหาบเร่แผงลอยเนี่ย
อืม
จะขายแบบไม่ใช่อยู่ที่บ้านตัวเองเนาะอยู่อาจจะไปอยู่ในถนนใดถนนหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ
อื ม
ถ้าสมมุติว่า ใช้ระบบใช้ระบบบัตรทองที่ต้องไป พื้นที่ที่ตัวเองลงทะเบียนไว้อะไรเงี้ยมันอาจจะไกลเพราะฉะนั้นเขาก็จะซื้อ
อืม
ยากินหรือว่าเอออิกนอตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่า กรุงเทพมหานครพัฒนาตรงจุดนี้เมื่อวานฟังท่านผู้ว่าหลายคนพยายามพูดเรื่องนี้นะคะอาจารย์
อ่าอ่า อ๋อ ค่ะ เออท่านผู้ว่าเขา
ผู้สมัคร <laughs> ผู้สมัครผู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
หลายคนพยายามเสนอว่าเฮ้ยต่อไปนะจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ผู้ค้าของเราก็อาจจะแบบ
อื ม
ให้สามารถที่จะเข้ารับบริการใกล้ที่ทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะก็จะดีแต่ถ้าในแง่ของสวัสดิการด้านแรงงานเนี่ย
อืม
เอ่อจริงๆแล้วมันมีข้อเสนอว่าควรที่จะให้เขาได้อยู่ในระบบประกันสังคมเพราะว่าประกันสังคมเนี่ยมันจะช่วยให้
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าการันตีในเรื่องของการทำงานนะคะอาจารย์อย่างมาแต่จริงๆผู้ค้าหาบเร่แผงลอยสามารถเข้าประกันสังคมมาตราสี่สิบได้แต่ยังไม่มีสวัสดิการในด้านนี้ด้านเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
แรงงานนะคะการการทำงานเนี่ยยังไม่มีชดเชยเหมือนมาตราสามสิบสามที่แล้วถ้าเราตกงานเราก็จะมีชดเชยใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้ามียังไม่มีบำนาญแบบที่มาตราสามสิบสามได้ซึ่งตัว
อืม ค่ะ
ผู้ค้าหาบเร่แล้วก็แรงงานอื่นๆก็เขาก็อยากได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
มันแก่ไปแล้วแล้วทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะนะคะที่
ใช
ทำงานอยู่เขาก็มีพลังในการที่จะส่งอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะส่งเงินสมทบอะค่ะเพื่อที่จะได้สวัสดิการเพราะฉะนั้นถ้าเราขยายขอบเขตของสวัสดิการที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นทำให้มันถึงเขามากขึ้นก็อาจจะเป็นแนวทางที่ดีค่ะอาจารย์
อืมอืม อืม อืมแต่มันเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะขยายงั้นแล้วมันใช้เวลาสักกี่ปีคะอาจารย์ขา
<laughs> ก็ต้องค่อยๆทำค่ะอาจารย์เพราะว่าสวัสดิการสังคมก็เอ่อเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาอยู่ แต่ว่า
อืม
เอ่อ
แต่บางทีมันมันรอเราไม่ได้เนอะอาจารย์เนาะมันเร็ว
สำหรับ <laughs> สำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยเนี่ยกรุงเทพมหานครน่ะซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นผู้ที่
ค่ะ
บริหารจัดการพวกเขาอยู่แล้วนะคะในตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะก็มีอ่าเขาเรียกอะไรนะมีฝ่ายฝ่ายสวัสดิการสังคมมี
อืม อืม
หลายฝ่ายค่ะอาจารย์ฝ่ายอนามัยอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำทำงานเรื่องอย่างนี้ได้ในในสัดส่วนของตัวเองถ้าสมมติว่าในระดับประเทศยังทำไม่ได้ใช่ไหมคะในระดับเมืองใหญ่ที่มีศักยภาพเยอะแยะอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยก็อาจจะทำไปก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม
นำร่องให้เมืองน้องๆดูเป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ค่ะ
อืมค่ะได้ค่ะแต่จะคำถามสุดท้ายแต่จริงๆในช่วงโควิดเนี่ยเมื่อกี้ที่ก่อนหน้านั้นอาจารย์บอกว่าหายไปหลายจุดเนาะแต่เปิ้ลเชื่อเหลือเกินว่าตอนช่วงโควิดต้นๆเนี่ยคือทุกจุดหายหมดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะเหลือเหลือแต่อาหาร
แต่มันเป็นการ เหลือแต่อาหารแต่จริงๆมันก็เป็นการที่จะเคลียร์อะไรไปหลายๆอย่างหรือเปล่าคะในแง่ของนักวิชาการ
ค่ะ ค่ะ เออ
เคลียร์พื้นที่เคลียร์อะไรหรือพอหลังโควิดตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
กลับมาเหมือนเดิมและอาจจะหนักขึ้นค่ะอาจารย์เพราะว่า มันหมายการที่ไม่ได้ขายของมันหมายถึงไม่ได้ขายของนานนะคะอาจารย์ดูสิคะเพราะว่ามันมันไม่เหมือนเดิมเนาะหลังจากตั้งปีตั้งแต่ปีห้าเก้าเนี่ย
อืม อ๋อค่ะ ใช่ใช่
จากที่เคยขายได้แบบที่อาจารย์ว่าได้จำนวนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะ
อืม
ถ้าพัฒนาดีๆอาจจะเป็นวิสาหกิจที่ดีหรือเป็นธุรกิจที่จะแบบเติบโตได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์แต่ว่ามันไม่ได้มีการแบบเตรียมตรงจุดนั้นนะคะอาจารย์จริงๆมีงานศึกษาของอาจารย์คนหนึ่งจะเอ่ยนามอาจารย์สุจิตรานะคะพูดถึงเรื่องของเอ่อผู้ค้าหาบเร่ที่บางเขนเนี่ย
อื มค่ะ อืม ค่ะ
เขาบอกว่าได้เงินค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าแถวนั้นก็แบบ
อืม
ลูกค้าเยอะใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าต่อยอดจากตรงนั้นเนี่ยว่าคนที่มีฐานะดี คนที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะพัฒนาไปแบบไหนแต่ว่าต้องมีกลุ่มอื่นเข้ามาช่วยเหลือนะคะอย่างเช่นกทมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผู้ค้าก็จะวุ่นวายอยู่กับเรื่องที่เขาขายประจำวัน
อืมค่ะ อืม
แต่ว่า คนอื่นๆนะคะอาจารย์มันมีหลายฐานะมากสำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยเนี่ยก็คือว่าที่ได้รับที่แบบพันเดียวสามร้อยห้าร้อยอะไรเงี้ยก็มีค่ะต่อวันเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่กินภายในครอบครัวเนี่ยก็จะแบบจะยากอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
เพราะว่าแบบอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วก็ยิ่งขายไม่ได้ตั้งแต่ปีห้าเก้าต้องแอบขายขายในซอยเพราะฉะนั้นรายได้มันต้องหลบ drop ลงมากใช่ไหมคะอาจารย์แล้วโควิดเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ว่าแค่ถูกห้ามขายหรือว่า พื้นที่ถูกเคลียร์นะคะอาจารย์แม้กระทั่งคนที่มาซื้อก็ไม่มีกำลังในการซื้อมีกำลังซื้อในการน้อยลงมากค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ
โรงงานปิด แท็กซี่แทบจะไม่มีรายได้ในช่วงนั้นคือมันกระทบกันไปหมดค่ะอาจารย์แล้วก็ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยก็จะเลยจะกระทบเรื่องนี้ค่ะอาจารย์ก็
อืม อืม
ค่อนข้างลำบากแต่ว่าเขาก็สู้นะคะอาจารย์เขาก็จะหาซอกซอยหาตลาดนู่นนี่นั่นขายอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
แต่ได้น้อยมากค่ะ
ก็ได้ ค่ะแหมก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะแหมก็น่าเสียดายมากเลยวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะแต่ก็ได้รับความรู้มากมายเลยเกี่ยวกับในเรื่องของหาบเร่แผงลอยนะคะแล้วก็พี่ๆที่ทำ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านหาบเร่แผงลอยด้วยนะคะก็หวังว่าต่อไปรัฐบาลเราก็คงที่จะมีระบบมาเลยจัดการให้มันดีมากขึ้นนะคะเป็นมาตรฐานมากขึ้นวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ